ມາສະບາຍດີສະຫວັດດີເດີ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງມາກິນເຂົ້າເຊົ້ານຳກັນສິບໂມງກວ່າເລີຍເດືອນເຈັດວັນທີยี่สิบสามปีสองพันยี่สิบห้าพ่อแม่พี่น้องຄລິບສົດໆຮ້ອນໆເດີ້ F C ມາມາ
สารพัดกินหนึ่งพักสบายดีสวัสดีพี่น้อง กินข้าวเด้อพี่น้องเด้อหนึ่งพักหนึ่งหมากไหม้อันในสวนเนื้อสะกวดกับป่นปลาไข่ตุ๋นเท่า
อืม
ไข่ตุ๋นหรือไข่หนึ่ง
บ่แม่นมันไข่ตุ๋นเบิ่ง
ใส่ในถ้วยนี้บุรี
อืมบ่แม่นไข่ตุ๋นนี่
ไข่หนึ่งกินได้แม่นตัวกินโลด
อืมฮ้อน
หรือว่าแซ่บ
ของครับต้องฮ้อน
แซ่บพอดีพี่น้องเฮ็ดไข่ตุ๋นให้ได้ไข่ตุ๋น <laughs> แต่ว่าใช้น้ำน้อยนี่ครั้งแรกที่เฮ็ดใช้น้ำน้อยโพดกินข้าวเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวแซ่บๆนำกันแซ่บไปทุกอย่างเลยนี่ป่นปลาก็แซ่บแกงหน่อไม้
ทิศสุดท้ายได้อพ่อแม่พี่น้องทิศสุดท้ายเวียกแห้งหลาย <laughs>
กินมันข้าวฝนตกข้าวฝนตกก็เลยเฮ็ดหน่อยมากอันนี้ก็โอ้ยกินนะโอ้ยอิหยังมาเตะเฮานี่วะ กินหลายอย่างแซ่บอยู่ว่ะ
อืม
กินแต่บักถั่วน่ะ น้ำหน่อยนะบัดนะ
บ่แม่น แต่เนี่ย กระทะแบบว่า
มันใช้ซึ่ง คือเก่า ถึงหน่อยเขาก็ไม่ เขาหนึ่งใช้ซึ่ง อันนี้ก็ใส่ซึ่งคือกันซึ่ง ตัวตั้งใส่หยอก อืม โทษพี่น้อง
ออกไปนอกมีแต่นกนูฮ้องพ่อแม่พี่น้องคืออยู่สวนอยู่ไร่นาอยู่ไร่อยู่นาบ้านเรานะ นกอยู่เมืองนอกบ่ย้านฮอดคนเด้ คนบ่กินมัน ก็เลยบ่ย้านเนาะ
บ่อยากกินข้าว
ว่าก็บักไม้นี่
จักจั่นก็บ่หลายปีนี้ คุปีหลายหลาย ปีนี้มันเป็นหยังบ่หลายวะ เนาะ
อืม
ตะกี้กกไม้อยู่เรือนบ่ทันได้ขาโน้หลายหลายห้องจ้อยั่วยั่ว ปีนี้มันเป็นจักจั่น เราเคยติดมากินอยู่ มันกกไม้เจ้าของ
แต่มันดอกครับ
แต่ขากกไม้นี่เราบ่มี บ่เห็นจักจั่นมัน กระดาษอีหยังเกาะเขาไปเก็บเอาได้หลายนะ
เทนเนสซี
แม่งอีอันนั้น
สิบปีสามปีมีเทื่อหนึ่งบ่เขาว่า
อยู่โพดเป็นนี่ก็มีหลาย
ว่า
บ่เป็นแมงอีจักจันนี่นะอยู่ฉันอยู่อัน อาเคนชอบอยู่ใช่ บ่เขาไปเก็บได้หลาย
ร้อยมันมีเทื่อหนึ่งสิบปีบ่ดิ สามปีมันมีเทื่อหนึ่ง
หลายบ่แม่นจะเอาหน่อยนะพี่น้อง
<laughs>
เอาไปกระกุกระทังอันนี้
เอาจนเบิด
หลายดีกันมันด่ากัน นี่มากเทวดาป้าว่าปลูกไข่ก็ได้ <laughs>
เทวดาฟ้าดินบ่
ขน้อยเอาบักอื้อมาปลูกเพราะมันแม่นหมากอันนี้ บักอื้อแท้ๆมาปลูก ไปกินกระเพราออกจากหน่วยบักอื้อน่ะ อันนี้มันใบ ว่ามันเป็นหมากอันนี้
มันคือฮาโลวีน
แต่กี้เห็นแต่ตู้นั้นเพิ่นมี เพิ่นว่าแดง <laughs> นี่หมากใหม่ซักติดมา <laughs> ต้นหนึ่งว่าฉันหมากได้หลายเลย ตกกระเดือหัว
ก็แซ่บอยู่หนึ่งกินก็แซ่บ
มันเนาะ
อืม มันมันหวานนิดนึง
มันมันแต่มันบ่พุย ไหน ตัดสิไม่ได้บ่เนี่ย
แปลงหัวพ่อแม่พี่น้อง แล้วหัวมันเนื่องดึงเข้าได้ตัด
ผักแบนเก็บเข้ามายังบ่ได้กินหมด งามๆมาคั่วก็บ่กินนำ มันหยาบบ่เจ้า
มันบ่ได้กิน
กินในที่พอสัตว์เสียสัตว์เกิดได้บ่กินนะ <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ กินแกงแล้วเนาะ
อยู่บ้านก็บ่ค่อยได้กินดอกเฮานะ
กินอยู่
ส่วนใหญ่กินผักพายบ่ผัก หนวดปลาดุกบ่ ผักกระเฉด อยู่บ้านเขามันเลือกกิน บุดแนวกิน ผัก
กินหน้าย่าง น้ำบ่พอ น้ำหน่อย เอามาหนามก่อน เดี๋ยวก็อยากเข้าไปนะ แม่นมานี่ก็เย็นแหละ
เอามาแต่ตู้เย็นเจ้าว่าน้ำเจ้า <laughs> เอามาสองตู้มันยังน้อยเดียวไว้ในตู้เย็นสิครับ ตู้เย็นกินเบิดซะน้อยบ่หลาย กินเบิดบ่เลย
ตักกินตักกินตักกิน ตักกินมันเบิดแล้วก็ได้
อันนี้ไข่ตุ๋นเด้อพ่อแม่พี่น้อง
เป็นสามหน่วย แซ่บอยู่ แต่มากินได้ก็ไม่ได้กินหรอก มันเป็นน้ำมันนี่นะ เป็นน้ำถ้วยมันบ่ฮ้อน <laughs> น้ำกบ
แก้วผู้เฒ่าเว้ยกอกกอกกอกเนี่ย
วันนี้อากาศดีเย็นเย็น เจ็บคอเปิดแอร์ได้กะ บัดตรงคอ ถ้วยแตกบ่นี่
<laughs> แตกก็ทิ่มเลย
บ่แม่นนะ มันเป็นลายกันนะว่าถ้วยแตก
ปลาก็แซ่บ แต่น่าแซ่บแซ่บ
นี่เรียบร้อยมากเลยหมาอันนี้นะ <laughs> มังอื้อแบบอันมังอื้อฮาโลวีน เอาในมังอื้อใหญ่มาปลูกมังอื้อบ้านมาปลูกก็เป็นมังอื้ออันนี้สร้างเป็น ขน้อยก็บ่เข้าใจ ปลูกมังอื้อมันแต่แท้ มาแล้วปีนี้ไม่เป็นไรมังอื้อมันเลยพี่น้อง
บ่ได้กินได้ปีนี้
ปีหน้าพุ่นนะ เห็นเป็นได้เลย หน่วยดะ หน่วยสองหน่วย มันยังหน่อยอยู่ จักได้บาดามันจะเป็นหลายเขาไปตัดหยอดมันเขาอยากหาย <laughs> ตัดหยอดมาแกงกินมัน
ปีเฮาบ่อยากได้น่ะนึกว่ามันบ่หวานนะ เป็นแท้ๆเนาะ
ไปขอน้ำปลานิดก่อนลุงจิตเอามาให้
บัดที่เฮาอยากได้เพิ่นบ่บ่บ่ค่อยเป็นอืม
ลุงจิตเอามาให้เราแล้ว เราถามจะเป็นเอาบ่แนวบักอือมันเนาะ เจ้าของวัดเจ้าของมี ของป่า มันปลูกเป็นไปเอามา ขอแล้วมากินก่อน ขออะไรบริสุทธิ์ได้ ไปขอแล้วมากินไปเฮ็ดแนวค่ะ เอาว่าแม่ถามหาอยู่ ว่าลุงจิตเอามาให้เรา เอาที่มันในตู้นั้นเราเอาใจใส่ได้เดือนนี้ มันตัว ข้าดูนี่นกกระทามตลอด ถามหาบังเออมัน มาปลูก
อืมก็ นี่พ่อแม่พี่น้อง
โอ้ยเย็นเลยพี่น้อง
แกงหน่อไม้ก็แซ่บ
เย็นบ่เนี่ย
อืม
เย็นเย็นพี่น้อง
ผักหนึ่งกินกับแจ่วกะปิ กินนี่ก่อน
กินแล้วก็ซิมันมันหน่อยหนึ่ง
อืม
แซ่บนิดหน่อยเนี่ย
มันมันหวานหวาน
นั่นน่ะเนาะ
อืม
เน้นเนื้อแน่นเป็นแต่ปลูกกินอยู่ ปืน ปลูกกินเป็นหน่วย
อืม
หนึ่งเป็นหน่วย เลือกกินหน่วยมัน
นอนมันก็แซ่บนะ
ได้หยอง พี่นายจะปลูกจะเครือจากไหน ปลูกกินหน่วยไหมปลูกสปาร์ตัวนี้นะ มันงามอีหลีอันก็บ่ได้ฮู้ว่าเป็นหน่วยนี่ดอก ได้ดอกเหยาะมากันเก็บมาหนึ่งกินนี่ ดอกกาบให้คักแน่เลยเถอะ เพราะว่ากินกับแจ่ว กะปิ คือกันกับหยอกบักบวบเฮานี่บักอื้อเฮาเนี่ย
อืม
แบบเดียวกัน แซ่บบ่
แซ่บบ่ว่าแซ่บทุกมื้อ
ปีนี้บ่ได้ปลูกผักกะแยะปะเงินเลยเอาแนวไว้เด้อ <laughs> อย่ามาถามอีกเสียหนาเด้บ่ได้ปลูกผักกะแยะเด้อเด้อปลูกเด้อปลูกได้หลาย
บ่ต้องหว่านเบิด
บ่บ่ได้ปานเพิ่นก็ยุบเอาน้อยหนึ่งนั่นแหละมาหว่านมันก็หลายๆปีนี้บ่ได้ปลูกปีนี้นะเชื่อมันก็ยังตัวเก่านั่นล่ะจักหน่อยเพิ่นจะได้เอาคืนมาให้ข่อยหน้าแนวมัน <laughs>
อืม
คันข่อยบ่ได้ปลูกข่อยสิขอเอาคืนได้บัดนี้ได้ก็มีอยู่แนวเก่าของข่อยมีอยู่
โอ้ยอิ่มพ่อแม่พี่น้อง
ต้มปลาก็แซ่บแซ่บ
ขอบใจหลายๆส้มปลาก็แซ่บแกงหน่อไม้ก็แซ่บตุ๋นไก่ก็แซ่บโอ้มีแต่แนวแซ่บกับแซ่บ
แซ่บได้จนอุดอองดองอยู่คักบ่จ้ะเอาไปข่อยกินได้นี่เด้อนี่นะข่อยกิน
ป่นปลาก็แซ่บโอ้ย
ผักแข็งซื้อมาถุงละห้าดอลห้าดอลสิบห้าดอลสามถุงแกงใส่อันนี้นะเอามาแน่ขน้อยมักกินผักแข็งนั่นก็เป็นยาอีกโอเคพ่อเฒ่ามาปิดคลิปเอาลูกบ่ได้บ่ได้ปิดคลิป <laughs> เด้อลืมพี่น้องเอาอยู่ดีมีแฮงพี่น้องให้โชคให้มานเด้ออยู่ดีมีแฮงเบิดสุขูสุคนเอาบาย
ปี